ตอนนี้มาดูเฉลยข้อที่ 6 เขาบอกว่าให้แก้ชุดเลขควอนตัมต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ค่านะ มันจะมีค่าที่ผิดอยู่ค่าหนึ่ง ก็ใช้หลักการที่พี่เคยบอกเอาไว้สำหรับโจทย์ที่แก้เลขควอนตัมอ่ะ พี่บอกว่ายังไงเราก็จะสมมุติให้เลขควอนตัม n เนี่ย ถูกต้องเสมอ ตัวแรกเนี่ยตีต่างอะไรยังไงต้องถูกนะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกให้เราแก้ ไม่ได้บังคับบอกว่าเราต้องแก้ค่าไหนไงใช่ไหมเราก็สมมุติให้ n ถูก อย่างข้อนี้ n เท่ากับ3 l เท่ากับ0เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่า n เท่ากับ3 l เนี่ยจะมีได้ 3 ค่า ก็คืออะไรครับ 0 1 แล้วก็ 2 เพราะฉะนั้นเนี่ย l เท่ากับ0เนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ ความเป็นไปได้นี่อยู่ข้างบนไง ถ้าเกิดมีความเป็นไปได้แสดงว่าค่านี้ไม่ผิดนะ n ก็ถูก l ก็ถูก ml เทียบจากไหน ml ก็เทียบจากค่า l ที่มันถูกแล้วนะครับ จากค่าก่อนหน้า l เท่ากับ0หมายถึง orbital s ถูกต้องป่ะ l เท่ากับ0หมายถึง orbital s s เนี่ยมันมี1ห้อง ย่อย มี1ห้อง ml มันก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นแค่0ค่าเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาบอกว่า ml เนี่ยมันเป็น -1เนี่ยมันมีความเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าในเมื่อ l เท่ากับ0 s มีแค่ห้องเดียว ml ต้องเป็น0อย่างเดียว เป็น -1ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เจอค่าที่ผิดละก็คือค่า ml นั่นเองนะครับ เราก็บอกว่าข้อนี้ ml จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ0นะครับตอบไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ